สวัสดีครับ ผมนายธนกรเพชรแหนจาก สวัสดีครับ ผมนายธนกรเพชรแหน ชื่อเล่นชื่อบาสจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาศิลปะและการออกแบบแขนงนิเทศศิลป์ ฝึกงานที่บริษัท พาวเวอร์กาชา จำกัด แผนกกราฟิกเทรนนี่ ด้านการวาดภาพประกอบพื้นหลัง บรรยากาศการทำงานก็จะเป็นการฝึกงานแบบออนไลน์ 100% ผ่านทางแอป Discord โดยมีการแจกแจงรายละเอียดการทำงานต่างๆ การพูดคุย การแก้ไขผลงาน โดยสามารถรับงานเป็นโปรเจกต์ หัวข้อหรือรายละเอียดนั้นๆ ตามแต่ละงานแตกต่างกันไป
หากวันนี้มีเพียงตัวฉัน มันคงเหงายิ่งคิดยิ่งหวั่นไหว ก็ไม่รู้ว่าฉันนั้นต้องเดินไปทางไหน แต่เมื่อฉันนั้นได้พบเธอ ทุกนาทีช่างมีความหมาย ต่อจากนี้ฉันก็รู้เส้นทางที่ฉันจะไป
โดยระหว่างการทำงานก็จะมีการอัปเดตผลงาน แก้ไขรายละเอียดจุดผิดพลาด เพื่อทำให้ผลงานออกมาเสร็จสมบูรณ์ ผลงานที่ออกมาก็จะเป็นการ์ดสะสม ภาพประกอบที่สามารถนำไปทำปก หรือนำไปใช้ในงานอื่นๆครับ ต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์ผู้คุมฝึกงานครับ ระหว่างการฝึกงานนักศึกษาเป็นอย่างไร
ระหว่างฝึกงานนักศึกษามีความแอ็คทีฟค่อนข้างดี มีความขยัน
อยากให้นักศึกษาปรับปรุงเรื่องอะไรบ้าง
ของน้องบาสชิ้นงานดี อยากให้ได้เรียกว่าไง อยากให้ได้มีเวลาในการใช้เวลาวาดชิ้นงานมากขึ้น ให้มีตัวชิ้นงานมากขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพชิ้นงาน อยากให้ศึกษาเกี่ยวกับพวกงาน composition งานสี เพิ่มเติมครับ
อยากให้ทางสาขาเพิ่มทักษะอะไรให้นักศึกษา
ถ้าของน้องบาสเลยส่วนที่อยากให้ศึกษาเพิ่มอยากให้เพิ่มให้ได้เรียนเพิ่มจะเป็นพวกเทคนิคงานที่แบบ เรียกว่ายังไงขั้นสูงขึ้นอย่างเช่นพวกงาน composition งานแสงเงา art style อะไรพวกนี้ครับ
ความรู้สึกที่มีต่อนักศึกษา
น้องบาสเป็นคนที่ขยัน มีเรียกว่าไงขยันเรียนขยันเรียนด้วยตัวเองอย่างที่เคยคุยกันก็จะเคยคุยกันแบบอย่าง คลิปไหนเรียนจากคลิปไหนดีหนังสือเล่มนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้ที่ได้คุยกับน้องบาส น้องบาสเป็นคนที่ขยันมากๆคนหนึ่ง ครับโอเคครับ
ครับขอบคุณพี่เซียนมากครับ
ขอบคุณครับ
ที่เราจะมีแต่ความสุขไปด้วยกัน แค่มีเธอและฉัน all day all night จะเก็บเรื่องราวดีๆที่เรามีให้กันเอาไว้ อยากจะบอกให้รู้ จะอยู่กับเธอไม่ไปไหน หมดทั้งใจ My happiness is you.